ว่าฉันต้องฝันสลาย แกเข้าใจไหม ว่าฉันเอง ก็อยากจะเป็นมนุษย์ล่องหนเหมือนกับแก แล้วพอแกกินผลสุแค่สุแค่เข้าไป แกก็เลยกลายเป็นคนที่ทำลายความฝันอย่างหนึ่งของฉันยังไงล่ะ
ผ่านมั่วเลยนี่หว่า
ฉันเคยมีความฝัน ถ้าได้มันมา ฉันจะใช้พลังนั่นไปถ้ำมอง ไม่สิ ที่ฉันอยากจะทำจริงๆก็คือไปถ้ำมองเอาไม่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 เราต้องมาเป็นประโยชน์แก่มวลชนด้วยกันไปถ้ำมอง
พูดไปพูดมาในหัวมีแต่เรื่องถ้ำมองอยู่แค่เรื่องเดียวเลยนี่หว่า
โอ้โห แล้วพอฉัน simulation มานานนับแรมปีทำให้ฉันรู้ฉันเข้าใจ ไม่สิทำให้ฉันแตกฉานในทุกอย่างที่พลังนั่นทำได้ยังไงเล่า แถมแกทำคุณอามิต้องตกอยู่ในอันตรายบัญชีทบต้นทบดอกแบบนี้ฉันไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่ ไปถ้ำมองไม่ใช่แกเตรียมตัวไปที่ชอบที่ชอบเอาไว้ได้เลย
เฮ้ยนึกว่าแค้นเรื่องอะไรที่แท้ก็ความแค้นงี่เง่าไร้สาระแบบนี้เองเหรอ จะจะหืนจะอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแก
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
แกมันไอตัวโรคจิตวิถานเอ้ย
คนอย่างแก มีหน้ามาว่าคนอื่นด้วยล่ะ
จริงที่สุดเลยครับ